โผล่แฉอีกค่ะสไลดิกยังไม่ตายแอบหนีออกนอกประเทศก่อนรู้ชะตากรรมกระสุนหมดปล่อยลูกน้องรบตามอัตภาพ ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะแหล่งข่าวกองทัพภาคที่ 2 ยืนยันการเสียชีวิตพลเอกสรัย ดึ๊กรองผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาในฐานะผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ในการปะทะชายแดนไทยกัมพูชาสำหรับพลเอกสรัย ดึ๊กค่ะเป็นคนใกล้ชิดสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกของกัมพูชาเคยต่อสู้ด้วยกันมาตั้งแต่อดีตโดยพลเอกสรัย ดึ๊กค่ะยังเป็นตัวแทนฝ่ายกัมพูชาหารือพลตรีสมภพภารเวชผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเจรจาเกี่ยวกับกรณีปัญหาการรุกล้ำดินแดนในพื้นที่พิพาทบริเวณช่องบกเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ในพื้นที่พิพาทบริเวณช่องบกเป็นที่มาปิดกลบคูเลตและปรับลดกำลังจากพื้นที่ไปอยู่จุดเดิมเมื่อ 8 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยมีการยืนยันจากฝั่งเขมรนายพลสรัย ดึ๊กคู่ปรับคนสำคัญของอดีตผบ.กองกำลังสุรนารีที่รับผิดชอบชายแดนเขมรทางช่องบกเสียชีวิตจากการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของทอ.แต่ว่าต่อมาค่ะทางด้านของพี่เล็กวัฒนานานุ่วมได้เปิดเผยว่าทางด้านของพลเอกสรัย ดึ๊กเนี่ยไม่ได้ตุยจริงค่ะซึ่งทางสรัย ดึ๊กนะคะที่ยังไม่ตายแต่ว่าหลบอยู่เนี่ยเป็นผู้นำผู้บังคับบัญชาทิ้งศพลูกน้องไม่สั่งให้เก็บศพเลยผิดหลักการคอมมานเดอร์โดยต่อมาล่าสุดค่ะทางด้าน Facebook ของเดชานลินานะคะที่ออกมาโพสต์แฉต่อว่าสายข่าวเขมรรายงานมาว่าพลเอกสรัย ดึ๊กเงียบสนิทเหมือนจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพทางจิตมากกับการกระทำของตระกูลฮุนสรัย ดึ๊กค่อยๆแกะฉีกออกมาเหมือนออกไปทางเวียดช่องอานม้าที่เงียบสงบอยู่ในตอนนี้เพราะว่ากระสุน BM21 หมดแสดงว่าถ้ามีลูกจรวดมันก็ต้องยิงมาใส่อีกจริงๆแล้วผู้นำทหารเขมรแดงเคยขอความช่วยเหลือจากกองทัพไทยมานานแล้วว่าอยากจะดูแล3จังหวัดอยากเป็นเอกเทศหลุดออกจากอำนาจของตระกูลฮุนมีความพยายามหลายครั้งอยากให้ฝ่ายไทยเข้ามาปกครองและพัฒนา3จังหวัดของเขมรแดงแต่เรื่องนี้คงเป็นไปได้ยากประเด็นก็คือเขมรแดงเคยพ่ายแพ้ต่อทหารเวียดนามและถูกตระกูลฮุนขับไล่ให้มาเป็นทหารระดับล่างให้ดูแลตามชายแดนที่ติดกับไทยใน3จังหวัดและมักจะเป็นแนวหน้าถูกส่งมาตายตลอดหลายปีที่เขมรมีข้อพิพาททางชายแดนกับไทยปัญหาของทหารเขมรแดงไม่มีระเบียบไม่มีการศึกษาขาดความรู้ในการฝึกให้ทหารให้เป็นทหารมืออาชีพและความอ่อนแอในเรื่องเงินสนับสนุนจากส่วนกลางเพราะฮุนเซนหวาดระแวงทหารเขมรแดงมาตลอดไม่แปลกใจที่เขมรแดงจะได้แต่อาวุธที่โบราณที่ฮุนเซนได้รับบริจาคมาส่วนอาวุธที่ทันสมัยและชุดฝึกดีๆจะทุ่มให้หน่วยทหารบาร์บีคิวของตนเองที่พนมเปญรอบนี้ขนกำลังกันมาเป็นแสนแต่ทหารเขมรแดงไม่มีใครอยากรบกับกองทัพไทยแต่ไม่สามารถขัดคำสั่งของตระกูลฮุนได้ได้แต่ภาวนาให้ตระกูลนี้รีบๆล่มสลายลงเร็วๆที่กองทัพไทยรบกันอยู่ทุกวันนี้ก็รบกับทหารเขมรแดงยุคสมัยโบราณเขมรแดงถูกใช้ให้มารบเพื่ออำนาจและผลประโยชน์ของตระกูลฮุนที่ต้องมาตายแบบสูญเปล่าและไร้ค่าส่วนกองทัพไทยถูกส่งทหารให้มารบเพื่อเอาดินแดนของไทยกลับคืนจากเขมรต้องมาพลีชีพและพิการหลายคนเพราะนักการเมืองและตระกูลพวกขี้ข้ากลุ่มนายทหารสายพาณิชย์ที่โลภมากและเนรคุณแผ่นดินตนเองเรื่องมันมีแค่นี้นี่เอง